จะเก็บเอ่อ เดี๋ยวป้าจะเก็บ ว่าเห็ดแต่เดีย rognebær
Rognebær?
เออต้นนี้นะเนี่ยต้นเนี้ยป้าจะเก็บไปทำเออ
Men,
มันคล้ายๆกับ
men jeg tror vi skal gå der borte, fordi at du rekker ikke opp der nå.
โอ้ ต้นนี้แหละ
Nei, jeg tror ikke du rekker opp.
เออแกบอกว่าต้นนี้ป้าเก็บไม่ถึงหรอก ต้องไปเก็บต้นต้นนู้นแกบอก
Men
นู่น
det er der borte, vet du.
นู่นต้นนู้นเยอะเยอะทุกต้น What
Jeg kan ta på meg på den.
ต้นนี้ไม่ค่อยดก เพราะว่าเขาตัดมัน
Er i gang.
เยอะมาก เดี๋ยวดูคันคอมมาเอาโฟกัสเนี่ย อ่านเนี่ย อืม มันเดี๋ยวหมีอ่ะ
Du trenger jo ikke noe mer nå, vi har jo masse.
ไงไงเยอะเยอะเยอะ Stopp.
Ferdig.
อืม
Ah. Hvorfor stopper den ikke?